สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดียามเช้านะคะคุณแม่สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องถุงเพชรนะคะ ดูน้องถุงเพชรทำอะไรเอ่ยโอ้ดมอึคุณแม่ ดมอึคุณแม่นะคะ ตอนนี้อ้าว น้องเอิญไอจ้าแล้วกันไงมันกินหรือยังนี่ ฮะ เอาเข้าปากไหม ฮะ เอาเข้าปากไหม โอ้แค่ดมก็อร่อยแล้วนะคะ ดมอึคุณแม่ก็อร่อยแล้วนะคะ ช้างแรกเกิดนะคะ อาหารเขาชิ้นแรกก็คืออึของคุณแม่เขานะคะ แต่ละเชือกนะคะเขาจะสัมผัสอึของคุณแม่เขาก่อนนะคะ แต่น้องถุงเพชรเก็บเข้าปากยังไม่ได้นะคะ ใช้วิธีดมแล้วก็จุ๊บปากนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> ตอนเช้าได้ต้องเร็วๆหน่อยนะคะ ช้าไม่ได้นะคะนี่ ต้องเร็วกว่าเขานะคะว่าช่วงเช้านี่น้องจะแข็งแกร่งมากๆเลยดูดมนะคะ ดมแล้วปากจุ๊บอีกต่างหากนะคะ สัมผัสอาหารของคุณแม่นะคะ ดูนะคะอุ้ย ว่าไงว่าไงว่าไง มาทางนี้เฮ้ย ผิดเต้าเฮ้ยผิดเต้า มาทางนี้มาทางนี้มา มาทางนี้มามาทางนี้มา มาทางนี้มามาทางนี้มา มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่คุณพาคอลบก่อนมาทางนี้มามานี่ มาเล่นด้วยกันทางนี้มามานี่มานี่มามานี่มาถุงเพชรมา เร็ว วิ่งกับเองเมื่อวานยังมีเคล็ดเอวอยู่เลยถุงเพชรอ่ะเร็ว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  มานี่ แจ้งกานั่นยังไม่ตื่นเปล่ากาทิพย์อ่ะ มาเร็ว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  ถุงเพชร ถุงเพชรน้อย อะถุงเพชรน้อยเอ้ยมานี่เร็ว ดูเข้าไปอยู่ใต้ท้องคุณแม่เขาเฉยเลยนะคะ ดูนะคะ เวลาคุณแม่ให้ออกไปเล่นแล้วไม่อยากเล่นนะคะนี่อ้าว มาถุงเพชรน้อยมาแล้วนะคะถุงเพชรน้อยมาแล้วนะคะนี่เอามาเร็ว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 ถุงเพชรน้อยเร็ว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 ถุงเพชรน้อยเร็วเร็ว เร็วถุงเพชรเร็ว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 ทางนี้ลูก มาจะเอ๋แม่หน่อยเร็ว มาสวัสดียามเช้าหน่อย มาสวัสดียามเช้ากับน้องถุงเพชรนะคะโอ้โหดูนะคะ จะเข้า เอาคุณแม่ก็ยกขาให้ดูเขานะคะ อาจจะมาข้างหน้าหรือมาตรงไหนนี่ เออเนาะ เออดูนะคะ ดูเขาอยู่ใต้ท้องคุณแม่เขานะคะคุณแม่ก็ยกขา เอาจะออกมาก็รีบออกมาลูก จะออกมาก็รีบออกมาลูกจะออกมาก็รีบออกมาลูกอ้าวกลับคืนซะแล้ว มาเร็วมาเร็วมา มาทางนี้มา มาทางนี้มาเร็วเร็วเร็วถุงเพชรเร็ว เดี๋ยวถุงเพชรเร็ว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  เด็กน้อยจอมซนนะคะ ดูทำอะไรอีกเด้อ ดมอึคุณแม่อีกรอบนะนี่ ดมอึคุณแม่อีกรอบแล้วนะคะ มือน้อยๆนี่นะคะ ดมแล้วปากก็จุ๊บจุ๊บนะคะ ปากก็จุ๊บจุ๊บนะคะนี่ดูนะคะ ดมแล้วก็ปากจุ๊บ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 นะคะจุ๊บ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 นะคะจุ๊บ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 นะคะอ้าวมาแล้วถุงเพชรน้อยมาแล้วถุงเพชรน้อยมาแล้วสวัสดียามเช้าครับแม่แม่ครับ สวัสดียามเช้าครับแม่แม่ครับ ดูนะคะ ดูนะคะ ทั้งหูทั้ง โอ้ตั้งท่าใส่เลยนะคะน้องถุงเพชร น้องเอิญพาน้องวิ่งออกกำลังกายหน่อยสิ ดูนะอ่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 ะ อ่ะ มานี่มามานี่ ดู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  ดูนะคะเออดูแววตานะคะเอ้ยเอ้ยสวัสดีอุ้ยอุ้ยดูนะคะเอ้ยดูนะคะแม่ดูนะคะแม่อุ้ยงุนงิดใหญ่เลยเอาเอาเอาออกมาหาไม่ได้เอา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 นี่นะคะเออปากเลยนี่นะคะดูนะคะเอาเอา เออดูเอาเฮ้ยโมโหใหญ่แล้วเฮ้ยเฮ้ยออกชนไม่ได้เออ เออ เออนี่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 มานี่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 หนีไปไหนแล้ว หนีไปแล้วนะคะนี่หนีไปแล้วเอามาอีกรอบเลย มาอีกรอบแล้วนะคะ เจ้าหนูน้อยนะคะ เจ้าหนูน้อยจำสนฮอนเอ๊ะ เดี๋ยวเกาให้เดี๋ยวเกาให้เดี๋ยวเกาให้ลูกเดี๋ยวเกาให้โอ้คันเหรอคันใช่ไหมอ๋อคันใช่ไหมเอาคันคันคัน คันใช่ไหมคันนะคะ ชอบให้เกาให้นะคะแล้วเกาแล้วจะนิ่งมากๆเลยนะคะนี่อ่ะ คันใช่ไหม เอ้ยจะดึงผ้าไปไหนเอ้ยจะดึงผ้าไปไหนเอ้ย จะดึงเอามือน้อยๆจะไปไหนเอ้ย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  ดูดูนะคะแม่ดูนะคะแม่เอาเอ้ยแต่เดือนหนึ่งนี่ขนาดไหนเนาะ12 วันนะคะนี่ เข้า12 วันนะคะ เด็ก12 วันขนาดนี้นะคะ ถ้าเดือนหนึ่งจะขนาดไหนนี่คอกนี้เอาไม่อยู่นะคะนี่ มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วลูกเร็ว จะเอ เร็วผู้บ่าวไทยบ้าน ได้ตัวไหนมั่งเมื่อคืน เร็ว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 มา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  มานี่มามานี่มา มา มานี่เร็ว จะไปเพิ่มพลังต่อหรือไปทำอะไรนะฮะ จ้าเอ๋ น้องเอิญไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอน้องเอิญ ดูไปดมอึคุณแม่เขาเฉยเลย น้องถุงเพชร เอ้ยหัดอยากกินหญ้าแล้วนี่ หอมรสชาติอาหารนะคะ มาวิ่งออกกำลังกายหน่อยเร็ว มาหน่อยเร็ว มาหน่อยเร็ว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 มาวิ่งออกกำลังกายหน่อยเร็ว เร็ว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 ตามไก่ไปไหนนู่น เอ้า นี่นะคะ จะตามไก่นะคะ ถ้าหนูออกไปได้น่ะหนูวิ่งไปทั่วแล้วนะเนี่ย หนูออกไม่ได้เฉยๆเหรอ เดี๋ยวก่อนเถอะให้หนูแข็งแรงกว่านี้ก่อน หนูจะวิ่งออกให้ดู หนูจะโชว์แม่ๆเลย กลับไปอยู่ใต้ท้องแม่อีกแล้ว กลับไปอยู่ใต้ท้องคุณแม่อีกแล้วนะคะ นะคะใส่เกียร์ 1 2 3มาแล้วนะคะเกียร์1 2 3มาแล้วนะคะเราต้องหาที่หลบนะคะ ดมอึดมไป ดมเลย หลับดีไหมเมื่อคืน <laughs> กะว่าจะมาเอาค่ะกันช่วงเช้าน้อยทำไมมาอย่างนั้นเนาะ <laughs> ธรรมชาติ ของเขา เพราะว่าทุกวันก็มีคนนี่เด้เขาก็ได้พักผ่อนหน่อย เมื่อคืนเขาก็รู้เหมือนกันแกก็ต้องระวังเฝ้าระวังลูกเขาไง ผู้บ่าวไทยบ้าน มือน้อยๆจอมแก่นจอมซุกซนนะคะ เอามือน้อยๆจอมแก่นจอมแก่นจอมซุกซนอ้าว ถ้าไม่ติดรั้วออกไปหาพี่สตังแล้วนะคะนี่ ไปทักทายกับพี่สตังแน่นอนนะคะ ไม่อยู่ ไม่อยู่เลยนะคะ เอาหาที่ออกอีกแล้วน้องเอิญดูมือจับขาก้าวเอาจะออกไปทางไหนเนาะ เอาหาทางออกนะคะ ช่วงเช้านี่ถ้าพาเที่ยววิ่งเที่ยวนี่โห สงสัยคุณแม่นี่เอาไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่แน่นอนเลย เด็กชายถุงเพชร เด็กชายถุงเพชร โอ้ดูถุงเพชรน้อยนะคะมือน้อยๆจับ ถุงเพชรน้อยเอ้ย ดูถุงเพชรน้อยอ่ะ มุมนี้ต้องขึ้นให้ได้อ่ะ จะขึ้นมุมนั้นต่อเอา มาแล้วนะคะถุงเพชรน้อยมาแล้วนะคะเนี่ยถุงเพชรน้อยมาแล้วนะคะอ๋อมีการหลอกแม่ควานอีกนะคะอ้าวถุงเพชรน้อยมีการหลอกอีกนะคะนี่ เอ้ยเจออะไร เจออะไรกองใหญ่แท้เอ้า ทำไงเอ้าทำไงเอ้าทำไงเอ้าเอ้าเอ้าทำไงเอ้าเอ้าจะไปหาใครทีนี้เอ้าอ้าวไปหาคุณแม่เขาแล้วนะคะทีนี้อ้าวไปหาคุณแม่เขาแล้วทีนี้ เจอรถเข็นเนอะอยากเล่นล้อตัวนี้นะแม่บอก เนี่ยหนูอยากเล่นล้อตัวนี้น่ะ เอ้ยนี่นะหนูจะเล่นตัวนี้นะเนี่ย
แม่หนูพังไปหลายคัน
หนูจะเล่นตัวนี้นะเนี่ยทำไมเอาให้หนูเล่นนั่งเนี่ย หนูจะขึ้นนั่งนะคะอยากขึ้นนั่งหรือเปล่าลูกอ้าวอ้าวอ้าวดูนะมือจับไว้โอ้โหสู้ใหญ่เลยน้องถุงเพชรโอ้โอ้สู้ใหญ่เลยนะคะโอ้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 สู้ใหญ่เลยนะคะน้องถุงเพชรเอาสู้ใหญ่เลยนะคะน้องถุงเพชรเอาสู้ใหญ่เลยนะคะน้องถุงเพชรโอ้สู้ใหญ่เลยนะคะเออ สู้เก่งแท้น้องถุงเพชรนี่ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ